อ่ะ5 4 3 2อ่ะพี่ก๊อฟครับ
ค่ะ
เรียบร้อยแล้วครับวันนี้ซีนสุดท้ายครับ609 Bedtime เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ดีใจนะคะ ดีใจแล้วก็ ดีใจด้วยใจหายด้วย เพราะว่าเราก็ทำงานกันมานานหลายเดือนนะคะ แล้วโปรเจกต์นี้เนี่ยเราก็ปั้นกันมานานมากเรียกว่าเป็นปี เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็ดีใจที่เราจะได้ปิดกล้องที่เราจะได้ อยู่ห้องตัดต่อใช่ไหมคะ สิ่งที่เราถ่ายมาทั้งหมดเราจะได้เอามารวบรวมทำเป็นซีรีส์แต่มันก็รู้สึกใจหายเพราะเราก็สนิทกันรู้สึกว่าอุ้ยเดี๋ยว จะได้เจอไม่ได้เจอน้องๆทีมงานแบบนี้อีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ามันก็ดีใจที่มันจะได้ออกสู่สายตาประชาชน
แต่เดี๋ยวได้เจออีกเพราะว่าเดี๋ยวช่วงโปรโมทช่วงอะไรพวกนี้ครับคงได้เจอกันบ่อยๆ
ใช่แต่ว่าไม่ได้เจอในกองถ่ายสนุกสนานกันอะไรอย่างนี้
การทำงานการถ่ายทำบรรยากาศเป็นยังไงบ้างครับพี่ก๊อฟ
บรรยากาศสนุกสนานค่ะ ถึงมันจะยากลำบากแค่ไหนนะคะเราถ่ายทำในช่วงโควิดเอ่ยนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็จะเจอปัญหากันหน้าฝน
หน้าฝน
เยอะใช่ครับ
หลายอย่างมากเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ฝ่าฟันกันมาจนถึงวันนี้ได้ก็ดีใจค่ะ
เด็กๆมีซนไหม
โสดอุ๊ยไม่มีไม่มีครับ
อุ้ย
จริงๆไม่มีนะคะไม่มีใครซนนะทุกคนก็แบบ
ไม่มีนะ
ยิ้ม
น่ารัก
ครับกองนี้เรียบร้อย
กุ้มกิ่มกันหมดเลยนะ
อยู่ในวัดทุกคน
ค่ะ
สั่งอะไรบอกอะไรตามที่เรา
ได้หมด
ได้หมด
ทุกคนตั้งใจอ่ะตั้งใจทำงานมาก
จริงๆอันนี้จริงๆครับ
ใช่ค่ะ
พี่ก๊อฟคะแล้วอย่างจริงๆอันเนี้ยแผนมันจะปิดกล้องมันขยับมาเนาะมันจะ impact แผนอื่นหรือเปล่าคะ
แกนอน
อิมแพคทางไหนนะคะ
เออหมายถึงว่าแผน
เรื่องการออนเรื่องตัดต่อมันจะยืดไปไหมพี่ก๊อฟ
on air อะไรพวกเนี้ยค่ะ
โชคดีที่เรื่องนี้ทาง
อ๋อ
ALL THIS Entertainment ได้คุยกับทาง VTV อะครับแล้วก็แพลตฟอร์มอื่นๆที่จะออกอากาศร่วมกันนะครับ ว่ากำหนดไว้แล้วครับว่าไม่กระทบครับผมครับ
กำหนดไว้แล้วว่าก็ยังไม่บอกเดือน
บอกไม่ได้ด้วย
<laughs> ก็เลยว่าเมื่อกี้เอ๊ะพี่โยเขาจะบอกเดือนแล้วอ๋อ
บอกไม่ได้ด้วย
ยัง
กำหนดแล้วว่า
กำหนดแล้วว่า
ไม่กระทบค่ะ
ไม่กระทบปีนี้แหละอุ้ย
อุ้ย
เดือนไหนฮะเดือนไหนฮะ
เนาะปีนี้ก็อีกไม่กี่เดือนเนาะ
อ๋อ
อ่ะมาถึง
อ่าฮะ
ครับ
เคมีเป็นไงบ้างคะที่โอมโฟกสำหรับพี่ก๊อฟเรื่องนี้
เคมี ตอนโฟล์เรื่องนี้
จริงๆถ้าถามเรื่องเคมีโอมฟลุกเรื่องนี้จริงๆมันก็มีมาก่อนหน้านี้อยู่แล้วเนาะเราก็ถึงเลือกน้องสองคน่มาเล่นเพราะว่า
ใช
ครับ
เคมีสองคนนี้ก็ซูเปอร์เคมีอยู่แล้วนะคะและเขาสองคนก็เล่นแบบ
โอ้โห
เนียนมากค่ะ
หมายถึงอะไรครับคุณพี่
<laughs> หิวแล้วเหรอฮะ
หมายถึงเวลาเข้าซีนด้วยกันใช่ไหม
เนียนไง ใช่ก็เนียนค่ะเนียนดูเป็นคนรักกัน
อ๋อ อ๋อ
เป็นแบบคู่รักที่พลัดพรากมานานหลายปี
แต่ว่าโจทย์ข้อเนี้ยครับก็คือว่าเขาต้องเล่นเป็นสองโลกโลกคู่ขนานใช่ไหมครับก็แบบเป็นอีกบทหนึ่งที่ท้าทายอยากเห็นอยากให้ทุกคนได้เห็นครับว่าเขาเล่นยังไงบ้างครับผม
<laughs> ครับ
ซึ่งสิ่งที่ยากนอกจากท้าทายนักแสดงแล้วท้าทายเราด้วยค่ะเพราะว่ามันเป็นโลกคู่ขนานเนาะเพราะฉะนั้นมันก็ยากแต่ว่าทุกคนก็แบบ ตั้งใจทำงานค่ะออกมาก็ตอนนี้ดูตัดต่อไปหลายตอนแล้วก็รู้สึก
อ๋อ
ดีใจแล้วก็รู้สึกอุ๊ยมันดีมันปังแน่
อืมโอ้
โอ
ๆอวยตัวเองก่อนเลยไม่ต้องรอคนอื่นอวยนะอวยตัวเองก่อนเลยจบ
้
อ่ะ โอมฟุกครับ
ครับ
ก่อนยังไงบ้างครับกับเรื่องนี้แบบถ่ายทำปิดกล้อง
ก็จริง ๆ เรื่องเนี้ยมันไม่ง่ายเลยนะครับ เพราะว่ามันท้าทายความสามารถทางด้านการแสดงเราด้วย เพราะว่าอย่างที่ พี่ก๊อฟกับครูโยบอกว่ามันเป็นเรื่องแบบโลกคู่ขนาน แล้วเราต้องเล่นเป็น2 character ด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็ความยากของเรื่องเนี้ยอย่างที่บอกว่า เนาะเราเป็น character ที่ไม่เคยได้เล่นแบบนี้มากันก่อนอะไรเงี้ยครับก็อยากให้ดู พี่ก๊อฟบอกว่าดีเพราะว่าดีแน่นอนครับผม
ครับผม ก็อย่างที่บอกครับวันนี้ผมก็ใจหายนะ เพราะว่าทุกคนเนี่ยอยู่ในครอบครัวเพราะว่าวันนี้มันสนุกมากคือผมคิดว่ามาปาร์ตี้ไม่ได้มาถ่ายทำคือวันสุดท้ายเป็นวันที่แบบ เออเราจะไม่ได้ ถ่ายทำด้วยกันแล้วซีซั่น2ก็น่าจะมีป่ะครับผม ไม่บอกแน่นะ นั่นแหละครับก็การถ่ายทำก็สนุกสนานครับ แล้วก็อยากจะบอกว่าเราตั้งใจทำงานกันมาก เพราะว่าซีรีส์เรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นซีรีส์ที่แบบว่านะเป็นโลกคู่ขนานที่แฟนตาซีที่ไม่ได้มีเยอะให้เห็นนะครับผมก็อยากจะลองให้
เราทั้งคู่คือรับรองดีเลย
โอ้โหก็
อันนี้
ต้องพูดในฝั่งผู้ใหญ่แล้วกันฮะ
ต้องให้คนดูเป็นคนตัดสินแล้วกัน
ครับ
อ้าวตอนเล่นไม่ดีเหรอคะ
ดีครับดี
เคมีตอนเล่นมันไม่ดีเหรอคะ
ตอนเขาเล่นดี
พี่โอมเขาส่งดีไหมคะ
ดีครับซึ่งโอมส่งดี
โอ้น้องส่งดีมาก
รู้แต่ว่าพี่ก๊อฟไม่ยอม cut ครับ แล้วเขาก็ปล่อยเขาเล่นกันไปเรื่อยๆ
มีหน้าล่ะก็ว่าเอ๊ะทำไมมันจบซีนแล้วพี่ก๊อฟไม่คัดสักที
ไม่คัดแต่ก็เล่นต่อไปเรื่อยๆกันนะ สองคนก็ไม่ปล่อยนะคะ
ครับ
ไม่แต่เป็น professional ไงคือเราไม่ cut น้องก็ไม่หยุดเล่น
คือเรื่องเนี้ยครับทาง ALL THIS ก็ตกลงกับ VTV ว่าเรื่องเนี้ยไม่ได้ on เฉพาะในแพลตฟอร์มในประเทศ เราก็เลยรู้สึกว่าจะต้อง need นักแสดงแล้วก็ทีมงานทั้งหมดนะครับที่รู้สึกว่าต้องเป็นมาตรฐานที่จะไม่อายทีมไทยเนาะที่จะต้องไปสู่ตลาดสากลนะครับและก็โชคดีที่ได้ทุกคนเข้ามาเล่นด้วย แล้วก็ทีมงานทุกคนด้วยเนาะพี่ก๊อฟเนาะ
ครับ น้องอะตอมฮะ
รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็กดดันมากครับ เพราะว่าได้ร่วมกับพี่โอไม่ว่าพี่ฟุ๊กหรือว่าพี่ก๊อฟก็ดี ก็เป็นประสบการณ์ครั้งแรกเลยครับ ที่ได้มาร่วมงานนี้ ก็ตื่นเต้นมากๆเลยครับ ก็พยายามที่จะทำออกมาให้ดีที่สุดครับผมขอบคุณครับ
มาฝั่ง
เก่งมาก
ได้มาเลยตั้งแต่เอมี่ค่ะเอมี่ เดี๋ยวแป๊บนึงนะช่วยแป๊บนึงนะคะ
เอมี่
ไม่ประมาณล้านกว่าดีใจมาก
จริงๆ เรื่องนี้น่าสนใจมากๆ ตั้งแต่ตัวบทอยู่แล้วค่ะ แล้วก็
แป๊บนึงนะลูกแป๊บนึงเดี๋ยว
โอเค
ไม่ครบลูกแป๊บนึง
ได้ค่ะ
เดี๋ยวเห็นไม่ครบ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะพี่พัตเตอร์
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ช่วยถือ
ค่ะก็อย่างที่บอกค่ะว่าตัวบทอ่ะน่าสนใจแล้วก็น่าเล่นมากๆอยู่แล้วค่ะ แล้วก็ดีใจมากๆที่แบบทางทีมงานพี่กอฟพี่โอเลือกมาเล่นบทมิ้นนี้นะคะ เพราะว่า รู้สึกว่าซีรีส์วายที่เคยดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็หาบทแบบเนี้ยค่อนข้างยากแล้วก็
ให้กับผู้หญิงใช่ไหม
ใช่ค่ะให้กับแบบให้ความสำคัญกับตัวละครผู้หญิงค่อนข้างน้อย แล้วก็รู้สึกว่ามันก็เป็นมุมมองใหม่ ๆ ที่สังคมมันควรจะเปิดกว้างอะไรประมาณนี้ แล้วก็อยากให้คนดูได้ลองดูมุมมองอะไรแบบนี้บ้างอะค่ะ ก็เป็นเรื่องที่ดีมากๆค่ะ แล้วก็เป็นโอกาสที่ดีมากๆเลย
บทบาทของเราจะสื่อมาทางไหนในเรื่องของซีรีส์วายที่เป็นเรื่องของผู้ชาย
จริงๆจะเป็น ตัวแทนของแฟนคลับสาววายอะไรอย่างนี้หรือเปล่า คือมี2บทบาทค่ะ คือเป็นน้องสาวของพี่ม่ามแล้วก็เป็นแฟนของพี่ดิวด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือ
คือไม่นะคือสองคนเนี้ยครับชอบผู้ชายคนเดียวกัน
ใช่
ก็เลยเป็นปมขัดแย้งระหว่างพี่น้องโดยที่เขาไม่รู้ตัวว่าเขาอยู่คนละโลกคู่ขนาน แล้วก็เรื่องนี้มันไม่มีพระเอกหรือนางเอกหรือตัวร้าย เพราะว่าความรักของพี่น้องที่บังเอิญรักผู้ชายคนเดียวกันแล้วแบบมันท้าทายมากแล้วพวกเขาจะตัดสินใจเลือกยังไงอย่างเงี้ยครับ
พี่โย spoil แล้วหรือเปล่าเนี่ย
แต่ยังไม่บอกมันอยู่ในพล็อตอยู่แล้ว
ก็ ไม่รู้ว่าจะจบยังไงก็ต้องรอดูยัน EP สุด่ท้ายนะคะ
ใช ซึ่งบอกเลยว่าอยากให้แบบว่าจับตามองเอมมี่มากๆนะคะว่าเรื่องนี้เนี่ยนางเกิดแน่ๆนางปัง
ใช่เพราะว่า
จริงๆจริงๆ
จริงๆก็ขอบคุณมากๆที่แบบว่าให้มาเล่นอันนี้คือตอนแรกพี่ก๊อฟบอกว่าเป็นแบบ comedy นะลูกเลยแบบว่าเอ้ย comedy อ่ะเราก็ไม่ค่อยถนัดด้วยแล้วแบบเอ้ยทำไมพี่เขาถึงเลือกเราเล่นอ๋อแต่สุดท้ายเป็นดราม่านั่นเอง
ร้องไห้ร้องไห้ทุกซีน
ก็กลายเป็นว่า
สามารถยิ้มหัวเราะแล้วน้ำตาไหลได้ด้วยอะไรอย่างงี้ค่ะ
ใช่แบบอุ้ย หนูเอา
ต้องการเซอร์ไพรส์น้องเขา
ใช่ต้นซีนยิ้มนะลูกแต่ท้ายซีนขอน้ำตาไหล
ใช่
อะไรอย่างนี้ก็ มันท้าทายมากๆสำหรับแบบนักแสดงมือใหม่ค่ะต้องขอบคุณมากๆที่ให้โอกาสบทนี้มาเล่นค่ะ
อืม
ครับ
พี่พัดก็
ครับก็ครั้งแรกครับ ที่มีคู่ <laughs> ในเรื่องก็ บทบาทก็ค่อนข้างใหม่พอสมควรครับเพราะว่าไม่เคยได้เล่นบทที่มีคู่เลยแล้วก็เป็นที่แบบว่ามีคู่แบบยาวนานจนจบเรื่องแล้วก็มีแบบทั้ง happy ending มีดราม่ามีครบหมดเลยทุกบทบาทนะครับแล้วก็ทุกอารมณ์เลยในเรื่องนี้ค่อนข้างจะเป็นไบโพล่าพอสมควร
ใช่ <laughs> ใช่ใช่เป็นไบโพล่าแน่นอน
ครับผมเวลาถ่ายเราก็มักจะถามว่าเอ๊ะอันนี้คือ โลกหนึ่งหรือโลกสองอย่างเงี้ย
<laughs> ใช่
นะครับชีวิตก็อยู่ในผับค่อนข้างเยอะนะครับตรงกับชีวิตจริงพอ
เออ อืม
อุ้ย
สมควร
<laughs> อุ๊ย
อุ้ย
ไม่แต่ว่ารอบนี้คือเป็นผู้จัดการร้านก็คือเป็นผู้จัดการผับไปเลย
เออ
<laughs> แล้วก็คืออยู่ทั้งวันทั้งคืนต้องขอบคุณพี่ก๊อฟกับคุโยนะครับที่ให้บทนี้มาครับก็ตื่นเต้นมากๆครับได้ทำงานร่วมกับแบบน้องๆหลายๆคนด้วยที่แบบว่าเราเคยดู
อืม
เขาเล่นละครมาก่อนอย่างเอมมี่อย่างเงี้ยเคยดูมาตั้งแต่แบบNetflix แล้วอย่างเงี้ยครับก็วันนี้ก็รู้สึกว่า happy ครับกับการทำงานในกองด้วยแล้วก็เป็นบทบาทที่ค่อนข้างอยากจะให้ทุกคนแบบจับตามองหลายๆคู่เลยครับเพราะว่าเรื่อง detail มันก็มีอะไรที่ แปลกใหม่นะครับแล้วก็แปลกใหม่ของประเทศไทยเลยนะครับซีรีส์เรื่องนี้ก็ผมคิดว่าน่าจะเป็นซีรีส์แนวใหม่ที่แบบว่าอาจจะมา ทำให้ วัยรุ่นใจฟูอีกรอบหนึ่งครับผม
อืมซีรีส์ดำดี
เราต้องอวยกันเอง
ต้องอวยกันเองไม่ต้องรอให้คนอื่นอวย
ใช่ใช่ไม่เป็นไร
ใช่
ไอ้คนนึงอะมีมี่
ไม่แกะกล่อง
สวัสดีค่ะมิมี่นะคะ
วิศวะการบินหญิ ไม่เคยเล่นละครมาก่อน
ใช่ อันนี้ก็เป็นซีรีส์เรื่องแรกของมี่นะคะ ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวไว้ด้วย ก็ขอบคุณพี่กอล์ฟขอบคุณครูโยนะคะ ที่ให้โอกาสหนูมาเล่นเรื่องนี้ ก็โชคดีมากที่ได้เจอแบบพี่ๆทุกคน คือพี่เขาแบบทีมงานแบบนักแสดงคุณภาพอะเขาผ่านกันมาแบบ ไม่รู้อะไรนักต่อนักแล้วคือแบบหนูก็ขอบคุณนะคะที่สอนหนูแบบคอยเตือนคอยแบบบอกว่ามี่เล่นแบบนี้สิอะไรอย่างเงี้ย ก็ขอบคุณพี่กอล์ฟครูโยด้วยคือแบบให้หนูได้ลองเล่นในสิ่งที่หนูคิดว่าตัวละครน้องนุกจะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ คือไม่ดุเลย ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ฝากติดตาม 609 Bedtime Story ด้วยค่ะ
พี่ก๊อฟคะเรื่องนี้คือ ทุกความเป็นโลกคู่ขนานเนี้ยแต่ว่าดูไม่ยากใช่ไหมคะพี่ก๊อฟดูเข้าใจยากไหมคะ
ไม่ค่ะบอกเลยว่ามาดูเข้าใจง่ายแน่นอน เราก็พยายามที่จะย่อยให้คนดู แล้วเราก็พยายามจะสร้างภาพด้วย แล้วก็ character นักแสดงด้วยเพื่อให้แยกให้ชัดเจนนะคะว่าให้เห็นเป็น 2 โลกนะทั้งตัวละครฟลุกด้วยนะที่เราจะเห็นว่าเฮ้ยเขามี character ที่แตกต่างกัน 2 โลก แล้วก็เรื่องภาพเรื่องอะไรด้วย พี่ก็จะช่วยในการที่จะทำให้คนดูเนี่ยไม่สับสนนะคะ เข้าใจง่ายเข้าใจง่าย
แต่ก็แอบไม่เหมือนกับนวนิยายนิดนึงเพราะเดี๋ยวบางคนบอกว่าเดี๋ยวดูตามนวนิยายรู้เรื่องหมดแล้วหรือเปล่า เพราะถ้าเกิดว่าตามนวนิยายเนี่ยก็คือว่าเราแทบไม่ค่อยรู้จักเส้นชีวิตของตัวละครนี้เลยครับเราก็เลยรู้สึกว่าต้องปรับบทให้เพิ่มขึ้นมาให้เพราะเขาเป็นพระเอกทั้งคู่เนาะอยากให้เขามีบทบาทพอๆกันนะฮะ
แล้วอย่างในส่วนของซีรีส์เรื่องนี้ค่ะมีแบบจับเรทด้วยไหมคะด้วยความที่แบบโตทั้งคู่เลยบทตัวละคร
ยิ้มแล้วยิ้มแล้ว
ตอนแรกเขาให้มา 13 บวกเชื่อไหม แต่ว่าทำไปทำไป
พอถ่าย
บ้าพวกนี้ไม่จริงโอมา30อะไร
ทำไปทำไปกลายเป็น 15 บวก
15บวกครับ
เอ๊ะหรือ 18 บวกอุ้ย
ไม่ขนาดนั้นอ๋อ
นิดนึงนะคะ เพราะว่าเราก็จะได้มีเขาเรียกว่าอะไรเด็กๆวัยรุ่นดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่ได้มี love scene อะไรดุเดือดมากมาย
เหรอ
นะคะ
เด็กดูได้ผู้ใหญ่ดูดีครับผม
ใช่ค่ะ เป็น soft ค่ะ
soft
แต่ซีนจิ้นซีนฟินนี่คือไม่ขาดเลย
ไม่ขาด
ไม่ขาดค่ะ จัดเสิร์ฟเต็มค่ะ เต็มโต๊ะเรียกว่าเต็มโต๊ะอ๋อไม่สิในห้องนี้เรียกเต็มเตียงแล้วกัน
อุ้ย
Bedtime Story
ก็มัน Bedtime Story อ่ะ
คิดว่าเต็มห้องเพราะว่าไม่ได้อยู่แค่เตียง
ว้าย ครูโย spoil ไปเรื่อยๆนะคะ ว้าย
เขาต้องไปคุยตามที่ต่างๆ
ใช่
ใช่
ฝาก
ฝาก
ครับ
นะอะไรฝากมาเลยตั้งแต่น้องโอมมาค่ะ
ครับผมน้องตอมก่อนก็ได้
มา
ไม่เป็นไรพี่โอมพี่โอมเดี๋ยวลองช่วยถือ
ครับผมก็ ฝาก Bedtime Story นะครับผม 609 Bedtime Story ก็เรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่นะรับรองว่าสนุกแน่ๆครับผมเราก็พร้อมและที่จะให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับช่วงนี้ผ่านในอยู่ในขั้นตอนของ post production นะครับผมแล้วเจอกันนะครับครับผม น้องตอม
ก็
นิดนึง
ขอบคุณพี่กอล์ฟมากๆ แล้วก็ขอบคุณพี่โยมากๆเลยครับ แล้วก็ฝากซีรีส์ 609 Bedtime Story ด้วยนะครับ ครับ
ก็ฝาก 609 Bedtime Story ด้วยนะครับผมพวกเราทุกคนตั้งใจกันมากๆ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่อยากให้ทุกคนติดตาม เพราะว่าความเนื้อเรื่องที่มันมีความแปลกใหม่นะครับ แล้วก็เราอยากจะนำเสนอให้คนดูได้เห็นอะไรหลาย ๆ อย่างครับ ก็ฝากติดตามด้วยครับ แล้วเจอกันครับ
คุณโย
ในนามของ ALL THIS Entertainment นะครับ เราเป็นบริษัทหน้าใหม่ แล้วก็มีพี่กิฟพี่โอ พี่ก๊อฟเนี่ยนะครับ แล้วก็นี่เป็นซีรีส์จริงๆอ่ะเราเปิดกล้องเรื่องแรก แต่ว่า on ทีหลัง แต่ว่าเรื่องที่ 2 ที่กำลัง on อยู่ก็คือเรื่องคาธทาง GMMTV เนี่ยนะครับ แล้วก็แต่ว่าทั้งสองเรื่องเราตั้งใจมาก แล้วก็อยากจะให้มีส่วนร่วมที่ทำให้ตัวซีรีส์วายบ้านเราอ่ะได้แบบมีทางเลือกใหม่ ๆ มากขึ้นครับ แล้วก็อยากจะให้เห็นว่าตัวซีรีส์วายบ้านเราเนี่ยที่รัฐบาลต้องการจะส่งเสริมให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยนะครับ มันมีคุณภาพจริง ๆ ที่อยากจะอวดสายตาชาวโลกได้ ก็หวังว่าจะเป็นอีกทีมหนึ่งนะครับ ที่ช่วย support ซีรีส์วายของเราครับ
ครับ
พัตเตอร์
ยากนะ
ได้มา
ครับผมก็ฝาก
ใจเย็นใจเย็นครับ ไม่ยังไม่ครบเดี๋ยวก็ใจเย็น
ช่วยถือหนูถือให้ค่ะ
ครับผมก็ผมขอเป็นตัวแทนนะครับ ฝาก 609 Bedtime Story นะครับ เดี๋ยวก็จะได้รับชมกัน คาดว่าน่าจะเร็วๆนี้นะครับ กับ VTV นะครับ แล้วก็อีกหลาย ๆ แพลตฟอร์มนะครับ ถ้ามีสปอนเซอร์ใจดีก็สามารถยังเข้าได้อยู่ ใช่ครับผมก็ถ้าผมเป็นซีรีส์แนวใหม่นะครับของเมืองไทยเลยนะครับ ที่อยากให้วัยรุ่นทุกคนนะครับมาใจฟูด้วยกันนะครับ แล้วก็มารับชมอะไรใหม่ ๆ นะครับ จากทีมพวกเราที่ตั้งใจทำมากๆนะครับ ในมุมของนักแสดงก็ดีนะครับ มุมของ production ก็ดี มุมของคนเบื้องหลังก็ดี เราตั้งใจแบบว่าทำเรื่องนี้กันมากๆครับ ผ่านฝนผ่านร้อนผ่านหนาว
ผ่านโควิด
ผ่านโควิดทุกอย่างนะครับก็คือแบบว่าหนักหน่วงจริงๆ อยากให้เห็นถึงแบบไม่ว่าจะเป็นภาพเสียงหรือเนื้อหาทุกอย่าง มันโอเคหมดเลยครับ จริงๆ ก็อยากให้ทุกคนได้รับชมครับ ครับผม
มาเอมี่ลูกมา
ก็อย่างที่พี่พัตเตอร์บอกนะคะว่ามันเป็นซีรีส์ที่แปลกใหม่จริง ๆ ด้วยความที่เป็นแบบ multiverse ด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันก็แน่นอนว่าการถ่ายทำหรือว่าเบื้องหลังเนี่ยมีความยากแน่นอนนะคะ แต่ว่าคือเราเห็นความตั้งใจของทีมงานทุกคนมากๆนะคะ เสื้อผ้าทีมทุกอย่างคืออยากทำจะทำให้คนดูเนี่ยเข้าใจได้มากที่สุด แล้วก็ทำให้มันดีที่สุดนะคะ แล้วก็จากที่ได้ถ่ายทำมา 25 คิวก็เห็นว่าเออมันดีจริง ๆนะคะ อยากให้ทุกคนได้มาดูกันนะคะ 609 Bedtime Story ยังไงก็ฝากบทมิ้นไว้ด้วยนะคะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
น้อง
มีด้วยใช่ไหมคะ
เอาเลยค่ะ
พูดเลย
ถือให้ดิ
ก็ขอฝากซีรีส์ 609 Bedtime Story นะคะ บอกเลยว่าพี่โอม พี่ฟุกไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนค่ะ ขนาดหนูเห็นแค่แบบบางซีนในผับอะไรเงี้ย หนูยังอยากเห็นเต็มเรื่องเลยว่าจะเป็นยังไง ก็ฝากพี่ๆทุกคนติดตามดูนะคะ 609 ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ตัวแทนสาววาย
พี่กิฟ
อ๋อโอเค ค่ะ ก็ฝากผลงานของบริษัท ALL THIS Entertainment ด้วยนะคะ 609 พวกเราทำกันอย่างตั้งใจนะคะ ขอให้ ทุกๆคนเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
เขาเรียกว่าหนักหน่วงครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ